สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นโซโล่เพลง ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นนะครับจาก No One Else นะครับจริงๆก็เพลงนี้ได้เล่นหลายรอบแล้วแต่ว่า ไม่เคยแกะไปเล่นสักทีเลยจน เหมือนถึงวันนี้จะต้องแกะแล้วแหละแล้วก็พอมานั่งแกะดูแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโซโล่ที่น่าสนใจดีนะครับแล้วก็ มีการสลับคีย์กลับไปกลับมานะครับเพลงนี้เดิมจะอยู่ในเพลงคีย์ A major นะครับ ครับ นะครับตอนแต่ว่าท่อนโซโล่เขาจะมีการเปลี่ยนโซโล่ไปเป็นคีย์อ่า อ่าคีย์ F major นะครับ แล้วก็เปลี่ยนครั้งที่สองเป็นคีย์ G แล้วก็ส่งกลับด้วยคอร์ด เป็นคอร์ดที่เขาเรียกว่าคอร์ดแฟลตเจ็ดนะครับ คอร์ด F ในคีย์ G นะครับ ถ้าคิดถ้าคิดวิธีการส่งกลับเข้าหาคอร์ด E ก็คือเล่นไป half step นะครับ เหมือนเป็นเหมือนเป็นการยืมคอร์ดจากอีกคีย์หนึ่งเออเป็นยืมคอร์ดจากการเล่น minor ของคีย์ G major นะครับ นะครับแล้วก็ส่งเข้าคอร์ดในคีย์ A นะครับ เป็นคอร์ด C sharp minor นะครับเป็นคอร์ดลำดับที่สามทีนี้มาดูโซโล่เลยดีกว่าโซโล่น่าสนใจมากนะครับผมลองโซโล่กับเพลงดูก่อนไม่รู้ว่าจะยังไง ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ก็อาจจะเล่นไม่ไม่ได้แบบว่าเหมือนเพลงมากนะครับแต่เรามาลองดูแล้วกันนะครับเริ่มแรกเขาเริ่มจาก ตรงนี้จะมีลูก เป็นการสไลด์สไลด์ อ่าผมเล่นช้าๆแล้วกัน อืม ประมาณนี้เนาะเริ่มแรกนะครับจาก สายสี่ช่องที่ห้าครับ ช้าๆตามมือเลยนะครับมายังสไลด์มายังสายสามช่องที่ เก้าครับ อ่านะครับตามนิ้วเลยครับ แล้วก็ จะมีลูกนี้ที่ต้องฝึกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีการอุดสาย ตรงนี้จะเป็นการเล่น Arpeggio นะ จะเปลี่ยนคีย์ละเป็นคีย์ G ทีนี้ อืม นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเล่นคู่สาย ช่องที่สิบห้านะครับ แล้วก็ hammer on ไปยังช่องที่สิบเจ็ด แล้วก็ตัวนี้จะเล่นคล้ายๆลูกตัวนี้ครับ ดูลูกนี้ใหม่นะครับ นะครับ เราก็จะมีลูกเล่นคู่สายนะ เหมือนสไตล์พวก Neo Soul นะ อ่าประมาณนี้ผมเล่น ตัวนี้เราจับเป็นคู่สายมาเลยแล้วก็ ไปที่ช่องที่อ่าสิบ เจ็ดนะครับมีการ เกี่ยวตรงนี้ก้อนนี้เป็นช่องที่สิบแปด แล้วก็ขึ้นมายัง สายสองและสายสามนะครับสายสองจะอยู่ช่องที่สิบห้าสายสามช่องที่สิบสี่ เล่นเป็นคู่สาม นะครับลองดูลูกนี้หน่อยนะ ประมาณนี้แล้วก็ลูกสุดท้ายจะเล่นเป็น E Mixolydian นะครับ แค่นี้เองนะครับก็หวังว่าน่าจะ เป็นคลิปที่แนะนำสำหรับการเล่นได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ